อะไรกันได้นะ เราไม่ต้องแบบมีสมาธิกันขนาดนั้น
ยืนร้องอยู่คือแบบผมเกรงมากตอนนี้
หรือว่าเขานั่งฟังธรรมกันหรือเปล่า
ทุกสายตาจับ relax ได้ relax ได้เออโยกไม้โยกมือได้เออ
อยากได้ลุกมาเต้นอะไรก็ได้ขึ้นมาเลยมาขึ้นมาเลยก็ได้มา เดี๋ยวผมลงไปนั่งดู
ก็จบไปเรียบร้อยนะครับกับเพลงฉันเลือกเองนะครับผมเป็นเพลงซิงเกิล
โอ้โหเสียงเปลี่ยนเลยนะ เสียงเปลี่ยนเลยนะ
ฮะ ทำไม
ไม่มีอะไรคุณพูดต่อเลย
อ๋อ มันเป็นเพลงซิงเกิลแรกเลยนะ
นี่ ยังไงเนี่ยผมมางานแต่งหรือเปล่าเราคุยกันอยู่สองคน อ๋อ ก็ว่ามันแปลกๆนะ
เออเออเอาสิเอาสิ
นี่ไงก็เดี๋ยวเดือนมิถุนาก็น่าจะมีงานแบบนี้บ้างเนาะ
อ่า ถึงเวลานั้นจะชวนผมหรือเปล่านะ
อ่ะ ก็ถ้าเป็น
คุณชวนผมมาหรือเปล่า
จะเป็นฝ่ายไหนอ่ะจะเป็นฝั่งไหนอ่ะ
หรือคุณจะไปกันแค่สองคน จะเป็นฝั่งพี่จูหรือฝั่งกาดเนี่ยเหรอ
ใช่
อ่ะ
มีสูตรใส่หรือยังครับ
เอ้ย
ขอตังค์ซื้อสูตรหน่อยนะครับ
มีต้องมีแบบ
ไม่ผมถามเฉยๆผมก็ไม่มีเหมือนกัน
เช้ากับเย็นไหม จะมีแบบว่าตอนเช้ากับตอนเย็นอย่างนี้ไหม
ตอนเช้าก็มีแห่กันหน่อย
อ่าใครจะเป็นคนแห่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รู้เหมือนกำลังจะมีเองเลยเนาะ
เฮ้ย ยิ้มอย่างนี้ในใจก็อยากให้มีแหละ
อ๋อโอเคตกลงไม่ใช่งานพี่โบแล้วงานเนี้ยไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละพี่โบพูดเลย
ก็จบไปที่เรียบร้อยกับเพลงฉันเลือกเองมันน่าจะเป็นเพลงแรกในชีวิตผมเลยนะครับผมก็ทำร่วมกับมันจะมีซูเปอร์บอยโปรเจกต์ A ซูเปอร์บอยโปรเจกต์ B นะ
อ่าเขาน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ
เพลง ของวงของคุณอะไรนะอ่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 ะ
ฮะ ฮะ
เฮ้ยเพลงผมชอบนะเพลงเนี้ย น่ารัก
ถึงชื่อมันจะดูแปลกๆไปนะชื่อเขาชื่อ Be Your Choice
อ๋อ
เออคุณมันเรียกอาร์ออยมัน หมดเลยนะ
ใครที่ยังไม่ฟังก็ไปฟังกันได้นะเพลงนี้ ใช่ สักหน่อยไหมล่ะเพลงนี้
นะฮะไม่ดีมั้ง ไม่คุณ ฟังอะฟังได้คือ มันจะร้องไงชีวิตจริงอะก็จะเปิด backing track แล้วก็จะร้องยังไง
ไอ้ทัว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 อะไร
เออ เออ ปะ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 เป็นเออ
ยยยยยอง
เออ
เล่นเพลงตัวเองด้วยเนาะ ดีดีชอบชอบ
คือศิลปิน เขาติดอ่างหรือว่ายังไงฮะเพลงนี้
มันเป็น feel เพลง
อ๋อ
เป็นเพลงไว้โชว์มันอะไร
ยยยยยอง จำได้จำได้จำได้
เพลงตัวเองจำไม่ได้เพลงคนอื่นจำได้
แซวแซวแซว
แซวแซว
แซวแซว
ไม่ได้เตรียมกับผมไว้ จำได้
ชอบเพลงชอบมาก
ชอบมากเลยเหรอเปิดฟังด้วยปะ
เปิดฟังทุกวันเลย
หรอเพลงนี้เหรอ
เพลงอื่น ครับผมก็ ขอบคุณทุกคนมากขอบคุณสองคนมากที่เข้ามา featuring กับผมนะครับเพลงนี้
ไม่ตอนแรกอะไม่ได้กะว่าเออจะได้เข้ามาร้องแต่พอดีมีคุณแม่
อืม อ่า
ผมเห็นแม่ผมผลักอยู่เมื่อกี้
เออ
ก็ขอบคุณมากๆนะครับครับขอบคุณ
ครับผมครับผม
ครับผม
ครับ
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 โอเค